อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับผม วันนี้ก็ออกมาวิ่งไงไม่ได้วิ่งออกกำลังกายที่ฟิตเนสนะครับที่มายันเป็นไงกันบ้างครับเช้านี้ วันนี้เป็นวันจันทร์ ซึ่งมันต้องเป็นวันเริ่มงานแล้วใช่ปะ ผมก็ไม่ได้ทำงานมาเขาเรียกว่าไม่ได้ทำงานอย่างจริงจังมาโหนานอะรอพี่ในทีมพร้อมรอนู่นนี่นั่นนะ แล้วตอนเนี้ยมันถึงเวลาแล้วที่ เราจะทำงานอย่างจริงจังสักที ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ผมถึงที่มายันฟิตเนสนะครับ ก็เช้านี้ไม่มีอะไรมากครับ ขอตัวไปเดินก่อนสัก1 ชั่วโมง แล้วก็ยก weight นิดหน่อยๆยืดเส้นยืดสายให้มันมีเหงื่อมีแบบความกระฉับกระเฉงในตอนเช้าเนาะ โอเคหลังจากที่ เรา เดินไปแล้ว1 ชั่วโมงก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาหาอาหารนะครับ หาอาหารเราก็จะไปกินข้าวที่อมชแล้วก็ เริ่มงานกันได้แล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 8:46นะครับ เร็วกว่าที่ตั้งไว้ประมาณ 15 นาที ก็ขับรถไปถึงมช 15 นาทีไม่น่าเกิน แล้วก็กินข้าวเสร็จก็หางานทำตอนนี้ก็ 8:47แล้ว ก็ ตอนแรกนะครับ ผมเป็นคนชอบวิ่งนะ <coughs> เป็นคนที่แบบชอบวิ่ง เพราะวิ่งอ่ะเป็นสิ่งที่ประหยัดที่สุด <laughs> ประหยัดที่สุดจริงไหม ผมก็เห็นสายอุปกรณ์ในกลุ่ม Facebook แม่งเต็มเลยนะครับ คือแต่ละคนเนี่ยเขาชอบแบบ ก็ความสุขเราก็นะ ก็ไม่ว่ากัน จะวิ่งแต่ละทีต้องมีรองเท้า นาฬิกา หูฟัง เครื่องเล่นเพลงนี่บางคนก็ใช้โทรศัพท์มือถือก็ง่ายดี แต่บางคนมันไม่ได้ เสียงมันต้องแน่นต้องเต็มจัดเต็ม แต่ว่าตอนนั้นที่ผมวิ่งเนี่ย ผมไม่ใช้อะไรเลยครับ ผมใช้แค่รองเท้าครับ แพงสุดแค่รองเท้าราคาประมาณ 2,000 3,000 นะ ที่แบบยังแบบ เฮ้ย 2,000 3,000 ก็ใส่ได้ แต่พอมารู้จักรองเท้าที่แบบ 4-5,000 เริ่มขึ้นมาแบบ 6-7,000 เริ่มศึกษาการวิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆ ก็เริ่มแบบฝันอยากมีรองเท้าที่แบบแพงๆไว้ใช้นะ แพงๆแต่ละคนนี่ก็ไม่เท่ากันอีกแต่ของผมไม่เรียกว่าแพงนะ อย่าง ASICS 7,500 อย่างเงี้ยทำใจซื้อผมเกือบแล้ว เอาจริงๆก็เกือบจะซื้อแล้วเหมือนกัน เพราะว่าตอนนั้นก็บ้าวิ่งนะ วันหนึ่งก็ประมาณ คือวันหนึ่งอะขั้นต่ำ10 กิโลอยู่แล้ว แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าไอ้10 กิโลเนี่ยมันคืออะไรมินินะมินิมาราธอน มันเริ่มที่10 โล ผมก็แบบเฮ้ยวิ่งได้ทุกวันเลยนี่หว่าแสดงว่าการที่จะไปมาราธอนเนี่ยมันไม่ยากแล้ว แต่กลับกลายเป็นว่าในวันที่ผมวิ่ง 10 กิโลเมตรทุกวันในเดือนธันวาคมเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ มันเกิดอาการเขาเรียกว่าอะไร หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะ ผมเจ็บหลังครับ ผมมีอาการเจ็บหลังเกิดขึ้น มันทำให้การออกกำลังกายของผมเปลี่ยนไปครับ มันเปลี่ยนไป โอ้โห เปลี่ยนไปทุกอย่างเลยจริงๆเพราะว่าจากที่วิ่งได้ทุกวันนะคิดดูดิตื่นเช้ามาโอ้โหสดชื่น วิ่งตี 5นะ วิ่งตอนตี 5วิ่งเสร็จก็ประมาณ6 โมง 7 โมงอะผมวิ่งใช้เวลาวิ่งมัน ตอนนั้นทำเวลาได้ทุกวันเลยที่ชัวร์ๆก็คือ1 ชั่วโมง 15 นาที มันคือปกติมนุษย์ทั่วไปใช่ป่ะ แต่แบบมันมีอยู่คนหนึ่งที่อยู่ใน Facebook เป็นเพื่อนกันนะครับ ที่เขาสามารถลดจาก100กว่าโลได้ แล้วตอนนี้เขาเป็นแบบเป็นนักกล้ามไปแล้ว แล้วตอนนี้เป็นทหารอยู่ผมจำชื่อไม่ได้ นั่นแหละเคยมีกระทู้ในพันทิปอันนั้นนะเป็น inspire ของผมเลยนะ ที่แบบจากอ้วนๆอยู่แล้วก็มาวิ่งใช่ป่ะวิ่งวันละ10 โล แล้วเขาเป็นสายแบบสายวิ่งเร็วอ่ะวิ่งโคตรเร็วเลย1 ชั่วโมงไม่ถึงเอ้ย10 กิโลไม่ถึง1 ชั่วโมง อันเนี้ยผมก็แบบผมกะว่าผมจะทำลายสถิติตรงนั้นให้ได้ก็คือแบบ59 นาทีก็โอเควะอะไรเงี้ยซึ่งเอาจริงๆแล้วมันไวมาก มันใช้ปลายเท้าวิ่งแล้วแบบสับสับตลอด สับตลอดเวลา มันก็เหนื่อยอยู่แต่ก็ผมคิดว่าผมทำได้นะตอนนั้นน่ะแต่ปรากฏว่าหลังจากเหตุการณ์ที่ผมเหมือนแค่จะเรียกว่าออฟฟิศซินโดรมก็ได้นะครับ ปวดหลังเออผมปวดหลัง ผมเดินไม่ได้ ผมแบบไม่เดินแบบกระเพกกระเพกหลังก็คดอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาหลังมันจะไม่ตรงนะเวลายืนเวลาเดิน เหมือนคนพิการเลย แล้วก็แบบก็คราวนี้ก็ไปหาหมอไปหาหมอแล้วก็ ทำ MRI นะครับที่โรงพยาบาลศูนย์ลำปางหลังจากดูฟิล์มเอ็กซเรย์ MRI แล้วอะหมอถามว่าผ่าไหมอ้าวผ่าไหม ในหัวตอนนั้นก็คือแบบเฮ้ยผ่าหลังด้วยโอกาสหายนี่แบบก็คือที่เรารู้กันใช่ไหมว่าการผ่าตัดเนี่ยมันมีความเสี่ยงแล้วคราวนี้มันเป็นความเสี่ยงที่แบบ สูงไง ในความเสี่ยงที่สูงถ้าเกิด เอาง่ายๆ10 5 2% 1% นี่ก็สูงแล้ว100คน ไม่รอดคนหนึ่ง แล้วผมเคยผ่าซีสเนี่ยผ่าซีสที่ข้อมือเนี่ย มัน หมอการันตีหมอที่ลำพูนหรือเปล่าเขาบอกว่าการันตี1ในล้านไม่มีอีกแล้ว เป็นไงผมอ่ะเป็น1ในล้านนั้น <laughs> ก็คือผ่าแล้วมันอยู่ในโพรงกระดูกแล้วคราวนี้มันเป็นน้ำถุงน้ำแล้วมันขึ้นมาอีกนั่นแหละ พอหมอผ่าว่าผ่าไหมเท่านั้นแหละมันก็เลยมีความคิดที่ว่ามันมีอะไรที่สามารถแก้ไขได้อีกบ้างหมอบอกว่ามันเหมือนเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่เป็นการแก้ไขปัญหาแต่เป็นการยืดการแก้ปัญหาออกไป ทำให้ตัวปัญหานี้มันเบาลง ทำให้หลังเนี่ยปวด น้อยลงหรือว่า ใช้ได้นานขึ้นอะไรอย่างนี้ ปรากฏว่า ผมก็เริ่มทำกายภาพนะครับ กายภาพเนี่ยหมอบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ15วันอ่ะควรมาทุกวันเลยแล้วผมอยู่เชียงใหม่ไงแล้วโรงพยาบาลที่ไปหาก็คืออยู่ลำปางแล้วกายภาพที่ลำปางก็ ก็ต้องทำทุกวันไงฝังเข็มถ่ายเลือดคือทำหมดแล้วครับ ทำหมดทุกทางที่จะทำให้หลังของผมเนี่ยกลับมาเป็นปกติแล้ว ผลของมันก็ดีในระดับหนึ่งนะครับ ดีในระดับที่ ในจังหวะนั้นที่ทำเสร็จอะไรอย่างเงี้ย มันโอเคแต่ว่า พอผ่านไปสักวัน2วันหรือ3วันเนี่ยมันกลับมาอีกแล้ว ที่ตอนนั้นน่ะที่ทำให้วิตกจริตเลยว่าฉันต้องหาหมอแล้วหรือว่าฉันต้องจะทำอะไรสักอย่างกับหลังอันนี้แล้วเนี่ย คือมันเป็น อาการที่มันชา ลงที่ปลายเท้า ซ้ายหรือขวาผมจำไม่ได้ มันเป็นอาการชาที่ปลายเท้านะครับ จนแบบ มันชาเดินแล้วมันชาเหมือนเป็นเหน็บชาตลอดเวลา ถ้าใครไม่เคยเป็นเนี่ย ผมคิดว่าดีเลยครับที่ไม่เป็นเนี่ยมันเป็นโรคที่แบบ พูดได้เลยว่าเข้าใจคนพิการเลยครับว่าเขาเดินไม่ได้เขารู้สึกไงเขาไม่รู้สึกที่ขาหรือว่าเขารู้สึกมันแต่เขาทำอะไรมันไม่ได้เขาไม่สามารถบังคับมันได้ไง มันร่างกายมันไม่ใช่ของเรานะแต่แบบ พอไอ้นี่แล้วเข้าใจแหละ พอเป็นปุ๊บก็เข้าใจ โอเคผมถึงอมช.ละ พอเป็นแล้วก็เข้าใจนะ แล้วก็พยายามหาทางทุกวิถีทางนะครับ ก็ในตอนนั้นก็แนะนำว่า อย่างแรกเลยที่ต้องทำก็คือลดน้ำหนัก มันเป็นภารกิจที่ยากมาก เพราะว่าผมลดได้ ผมลด โอ้ย ตอนไม่ได้ น้ำหนักผมลดไป 7 โลภายใน 2-3 เดือน เพราะว่าวิ่งครับ วิ่งทุกวัน พอวิ่งทุกวันเนี่ยมันก็มีการ burn ทุกวัน ซึ่งการ 10 กิโลเนี่ยมันประมาณเกือบ 1,000 แคลอรี่นะ 1,000 แคลอรี่เนี่ยอาหาร 1 มื้อ นั่นหมายความว่า ผมอ่ะใช้สิทธิ์ฟรีไป ใช้สิทธิ์กินฟรีไป 1 วัน เอ้ย 1 มื้อต่อวันใช่ป่ะครับ พอ 1 มื้อต่อวันเสร็จเนี่ย ผมก็สามารถกินได้ ถ้าเกิดกินตามปกติแล้วผมสามารถกินได้ 4 มื้อถูกป่ะ แล้วตอนนั้นอ่ะมันมีพวกเทรนด์ฟิตเนสขึ้นมา เขาแนะนำให้ 4 มื้อต่อวัน แต่ว่าเป็นมื้อเล็กๆนะ แบ่งเป็นอาหารคลีนเนี่ย clean food มื้อเล็กๆ แล้วผมใช้พลังงานเยอะไง ในการวิ่งด้วยนั่นก็ข้ออ้างไปดิ แต่ผมก็กิน 3 มื้อปกตินะครับ แล้วตอนนั้นแม่ทำ อยู่บ้านด้วยมั้ง แม่ทำอาหารให้ แล้วก็พอมาอยู่เชียงใหม่ก็คุมอาหารเอง ก็โอเคดีมันลดเร็วมาก แต่พอออกกำลังกายไม่ได้เนี่ย ออกกำลังกายไม่ได้แล้วอ่ะ มันติดปัญหาอยู่ที่มัน ทำอะไรไม่ได้เลย ก็ต้องเดินยังปวดเลยครับ ตอนนั้นงดทุกอย่าง หมอบอกงดทุกอย่างให้แก้ปัญหาโดยการว่ายน้ำ ซึ่ง ว่ายน้ำเนี่ย ดำ <laughs> ดำคือ ดำจริง แล้วมันดำไม่ใช่ดำจากดำแดดอย่างเดียว มันดำคลอรีน แล้วพอกว่าจะผิวอะ ตอนนั้นผมก็ว่ายนะ ว่ายน้ำสมัครที่ 700 ปีไว้ 700 บาท 700 กว่าบาท 750 บาทมั้ง ราคาถูกมากต่อปี แต่ว่าเสียรายเดือนอีกประมาณ เอ้ย เสียรายวันอีก 30 บาทต่อครั้งนะครับ ก็โอเคอะ ราคาไม่เป็นปัญหา แต่ว่า แดดครับ แดดแล้วเวลาการออกกำลังกายผมก็ต้อง คือมันสระมันไม่ได้เปิด 6 โมงไง เพราะวิ่งอะมันบังคับได้ใช่ป่ะ เพราะว่าวิ่งที่ไหนก็ได้ วิ่งกี่โมงก็ได้ ผมสามารถออกไปวิ่งตอน ตี 5ก็ได้ แต่เนี่ยฟิตเนสเปิดก็ต้องเปิด 7 โมง สระน้ำเปิด 8 โมง แล้ว ผมควรออกกำลังกายตอนไหน แล้ว คือถ้าเกิดมันออกกำลังกายตอนอย่างตอนเย็นใช่ไหม ปัญหาแรกเลยที่ทุกคนต้องเจอคือคนเยอะ คุณต้องไปแย่งคนอื่น คนนู้นคนนี้ แต่ว่าตอนเช้าเนี่ยมันไม่แย่งกับใครเลย แล้วสระ700 ปีเปิด 8 โมง ผมก็เอาโอเค เอาลอง ตอนนั้นทางเลือกมันก็น้อยนะ ผมก็เลยลองการแก้ปัญหาโดยการออกไปว่ายน้ำ แล้วคราวนี้ ปัญหาที่เจอก็คือเวลาการทำงานผมมันเลทไปอีก 2 ชั่วโมงอะ 8 โมงไหนจะ ว่ายเสร็จชั่วโมงนึงใช่ไหม กินข้าวนู่นนี่นั่นก็10โมงแล้วอะการเริ่มงาน10โมงมันไม่ใช่เริ่มงานจริงๆไง กว่าจะ เปิดคอมนะกว่าจะอะไรเขาเรียกว่าอะไรกว่าจะการเตรียมการเพราะการทำงานเนี่ยแต่ละวันเนี่ยมันไม่ได้แบบมาถึงปุ๊บมาถึงเปิด Photoshop ปั๊บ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 ทำงานมันไม่ใช่มันต้องเปิดเสร็จดูนู่นนี่เช็คงานอีเมล ตรวจ noti ต่างๆแล้วก่อนจะเริ่มเงี้ยคือมันกินเวลามันอย่างน้อยน้อยอย่างต่ำเลยคือครึ่งชั่วโมง15นาทีถึงครึ่งชั่วโมงเนี่ย ต้องเป็นอะไรพวกเนี้ยแล้วกว่าจะเขาเรียกว่าอะไรเรียบเรียงแผนในแต่ละวันหรือว่าอาจจะ ถึงคุณเตรียมแผนมาแล้วตั้งแต่เมื่อวานก็เถอะคุณก็ต้องมานั่งเรียบเรียงใหม่วันนี้อยู่ดีว่าต้องทำอะไรบ้างถึงไหนตอนนี้ถึงไหนใครเป็นยังไงสถิติเป็นยังไงแล้วถึงมาเริ่มทำงาน เพราะฉะนั้นว่ายน้ำมันไม่ได้ ผมใช้เวลาในการออกกำลังกายตอนเช้าแล้วก็ รวมทั้งหมดแล้วอะไม่ควรเกิน9โมงนะจริงๆแล้ว9โมง ตอนนี้ก็คือออกคือถึงฟิตเนสอะพยายามไม่ถึง7โมง7โมงครึ่งใช่ไหมแล้วก็วิ่งเดินชั่วโมงนึงมันก็เสร็จประมาณ8โมงครึ่งเกือบ9โมงนะ8โมงครึ่งมาถึงนี่ซื้อข้าวเสร็จปุ๊บกลับไปที่ คอนโดก็9โมงพอดีไม่เกิน9โมงครึ่งกินข้าวอาบน้ำ10โมงเริ่มงาน ก็เท่าเดิมกับว่ายน้ำนั่นแหละแต่ว่ามันจะมีอะไรที่เร็วกว่านั้นที่ไม่ค่อยยุ่งยากมากกว่าว่ายน้ำนะ ในการเดินตอนเช้าแบบนี้แล้วตอนเย็นก็คือไปไอ้นี่อีกทีไปเขาเรียกว่าอะไร ไปต่อยมวยอีกที เพื่อที่จะลดน้ำหนักให้ไวขึ้นด้วยความเชื่อที่ว่ามันจะช่วยให้ไวขึ้นแต่ว่าผมก็พยายามคุมน้ำหนักพยายามคุมอาหารอะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เดินไปชั่วโมงนึงนี่ก็คือเหงื่อเต็มตัวเลย <laughs> โอเคไปกันเถอะ ก็ยังไงใครที่เจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ปวดหลังอยู่หรือว่าอยากออกกำลังกายอย่างเงี้ยลอง manage เวลาดูนะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถออกกำลังกายยังไงได้บ้างแล้วก็ ใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุขกับการปวดหลังและการรักษาแล้วก็การออกกำลังกายนะครับลอง manage มันดีๆมันจะมีจุดตรงกลางของมันอยู่ นะ โอเคได้เดี๋ยวยังไงบล็อกหน้าเจอกันครับผมวันนี้เป็นการบันทึกการบ่นของผมไปเรื่อยๆเนาะโอเคไว้เจอกันครับสวัสดีครับ ก็ถึงแล้วนะครับถึงคอนโดแล้ว ตอนนี้ก็ขอตัว ไปกินข้าวทำธุระ ทำงานกันได้แล้วทุกคนแล้วก็เดี๋ยวไง มีเรื่องอะไรจะมาแชร์เดี๋ยวก็ รอฟังกันนะครับฝากติดตามช่องด้วยนะฮะ กด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ